สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องกองปราบป่า วันนี้อยู่เกษตรวิสัยครับ ยี่สิบหกแพร่แพร่ละสามพันครับ เดี๋ยว ไปลุ้นกันแพร่ละสามพันกับปลานิ่นล้วน กับ ยี่สิบหกแพร่ สวยงามนะ พอดีครับขนาดน่าจะพอดี ก็ จะเหลือ นี่ครับ เหลือตรงกลางระหว่างแพร่นี่เหลือผู้หนึ่งรอ รอเขาเจ้ามาครับ รอเขาเจ้ามาแป๊บหนึ่ง ครับ วันนี้คนประสาทก็มานะ คนประสาท
ครับเดี๋ยวกำลังจูนอยู่ครับเพิ่งกินยาไปเมื่อกี้ครับกำลังปรับ
คนสรญาติ คนประสาทโอ้ยคนปราสาท <laughs>
คนอำเภอปราสาทครับเออแก้ให้นิดนึงแก้ให้นิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวคนเข้าใจผิด
อ๋อคนอำเภอปราสาทโอ้ย งงเลย เออ
เออก็แต่ไม่จริงปกติผมก็ประสาทบ้าๆบอๆอยู่นี่แหละ
อืม <laughs>
เวลาถ่ายคลิปก็บ้าๆบอๆ
โอเคครับ
สาม สามแล้ว
เอาเลย อายังเอาแม่
เอาเลย
เตรียมแล้วครับ
น้อยมันนับบ่ฮอดสาม
นับจังไหนวะโอ้
นับบ่ฮอดสาม
ย มันมีอ๋องเลยอามเลย
ไหนนัด ดึงมาตึงตึงตึง
ดอกแรกครับ มาเบิ่งกัน ยี่สิบหกแพร่ครับแพร่ละ สามพันบาท
โอ้โหโอ้
อ้าวเบิ่งของเซียนนัดนี่แหละครับก่อนหมู่เลย
นัดไหม โอ้
สิเป็นจังได
ขึ้นฮอดจอมเลยว่ะ
นัดเกษตร แต่บ่ได้เพจเกษตรได้ครับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ
โอ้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 โอ
โอ้
นัด อันนั้นโจกระตุก้
เอา โอ
ล่าฝันมาเอาขึ้นอยู่ดึงมาขึ้นมาแล้วนะ ดึงไม่ขึ้นหรือไง
ผู้ใดไว้ก็คือ คือผ่านหนักเลยแหละครับถ้าผู้ว่านไว้ปลดไว้คือจังพญสุบรรณนี่ก็ถือว่า ถือว่าเสียดนะครับสำหรับเซียนสุบรรณ ปลดไว้คล่องแคล่วแข็งแรง
โอ้
ไม่เหมือนกับถอดไว
เราฝันอายะเลย
อ่า
ถอดไวนี่ได้เปรียบนะ
<laughs>
เอาผู้ใดไว้ได้เปรียบเร็ว
โอ้ต่างคนต่างขมักเขม้นครับ ขมักเขม้นอย่างมาก
โอ้ นัดได้แหสองแล้วนัด
แหสองของเซียนนัด
นัดแหสองแล้ว ปูนล่าฝันโคตรอยู่พุ่น โอ้ หาว่าเขา
เบิ่ง สุบ โอ้โหดอกนี่ครับ เสียนกับหมูเด้ง อือ คือยังบอกนะครับเซียนสุบรรณคือ มือหนึ่งอะครับใน หนองนะตอนนี้คือปลดไว้ครับ
นัดคือบวานทั้งหลังนัด
ปลดเร็วปลดไวแข็งแรงครับ
มันมาแล้วมันมาหลายแล้ว
ฟาดครับ โอ้ย ซุปเปอร์แม็กนี่ก็เร็วกันนะครับ ในการปลดปลา ลุยครับลุยกับกอบหมูเด้ง ดันบักลาดัน ต้องไว้เท่านั้นครับ น้องหาน บีบีครับบีบีบ้านสวน กับ
โอ้โทรหาลูกซื้อ
หวกทีม <laughs>
ๆว่าไง
หวกหน่อย
โอ้ยเขาหวานแล้ว ลงสองแพ้
เอาหุ่น
ดีดอก เดี๋ยวเขากำลังหวานอยู่ เขาบ่ได้ลงครับ รถมันเหนื่อยครับรถบ่ลง
อุ้ยเป็นตะไลครับครับดอกนี้ เป็นตะไลครับครับ นี่น่าจะเป็นเส้นกึมครับ เอาหนึ่งสองสามสี่ ฮึดอุ้ย เอา ปลดต่อไป มาครับผมจะพามาเบิ่งสีเหลือง มันซ้ำ มันแล้วแล้วดิ
อ่า
ลุ้นเต็มไม่เต็ม
ลุ้นครับเต็มไม่เต็มเลยว่า
มา ผู้ใส่ที่เฮ็ดให้เบิ่งว่าซั่น
แต่เพิ่นยังเปลี่ยนแหล่ะ
ผมว่าไม่เต็มหรอกครับ
เปลี่ยนเลยดิเอาแหข่อยเลยดิ น่าจะเต็มไม้
คนถ่ายอ่ะไม่ค่อยเต็มหรอกครับ
<laughs> คนถ่ายไม่ค่อยเตรียม
คนถ่ายไม่เต็มเท่าไหร่ครับ อ่ามาพี่น้อง ลุ้นกันครับผม อ่าเป็นเจ้าแรกนะครับ ที่หว่านครอบไม้ครับ เมื่อเราตั้งใจหว่านเอาไม้ก็ย่อมได้ไม้แล้วครับพี่น้องมันเป็นสัจธรรมนะครับ ใช่ไหมพี่จอมยุทธ
แม่นแล้ว <laughs>
อ๋อมันแล้วเนี่ยครับเนี่ยครับ อ๋อมาพี่น้อง
อันบ้านฟังนั่นบ่แม่นบ่ได้ปลาเด้ครับ อยากมาเอาซะก่อน
มามาไหมครับมาไหมครับ
ให้มันเข้าใหม่
เออ คอยให้มันเขาเข้าใหม่ บ่แม่นว่าตั้งกลางบ่ได้ปลาเด้
ดูเม็ดตะกอนดูเม็ดตะกอน ไม้ดิ้นได้นะครับ
เอา
ไม้มีชีวิต
ไม้ดิ้นได้
เอาโชว์คนสรญาณหน่อยเนาะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ นับหนึ่งถึงร้อยไปเลยครับ
โอ้
เฮ็ดโอ้โหคือเป็นตะหลายแท้ใส่
หนักมากเลยครับหนักมากเลยครับโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
เอาละครับเอาละครับมา
โอ้โอ้
มายุ่ม
โอ้โอ้
ยุ่มยุ่ม
คุมอยู่ไหมตัวนี้
ยุ่ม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 
โอ้ โอ้
เอ๊
อาญะ
เออนี่ครับ
อะญะอาญะ
โอ้
ผลพวง
เออ
เป็นไงทีมงานทีมงาน
จากการหว่านไม้
ทีมงานครับ
ทีมงาน
เอ
ทีมงาน
เออ
อ
ไหนเนี่ย
ทีมงานไหนเนี่ย
เออ
ตะการครับตะการเออ
อ่าตะกร้าเหรอครับไม้ไหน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 นี่ดูกองเชียร์หันหลังมาเอาเสื้อเอาเสื้อ
โอ้
เอามามา
งามๆเสื้อหันหลังมา
เสื้องามๆหน่อย
นี่
นี่ครับตระ
ตาการ
การแห่ซิ่งครับผมอ่า
คนบัวคนปวง
หวานได้สองฉะไม่ไหว
คนปวงแต่ไม่พอบาท
แหหนักโคตรขึ้นดีกว่า
ท่านเสื้อเหลือง
โอ้ คุณสุรญาต ใครบอกว่าเสื้อเหลืองไม่หมาน
ท่านเสื้อเหลืองเป็นยังไงบ้างครับท่านเสื้อเหลือง
ชวนบวชไม่ใช่นะ โอ้ล้นเผาเลยนะ
โอ้โหปล่อยไปท่านเสื้อโอ้
โอ้ ล้นเผาเลยนะ
นี่ครับ ท่าปลดที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
<laughs>
ยืนแล้วแล้วแต่ฉันจะปลด ไม่รีบ บัตรถูกบัตรแพงฉันก็ไม่รีบดู
ดอกนี้หล่นเลยนะครับนะ ปลาคาไส้อยู่
อ๋อปลาตัวเดียวพันร้อยรอบ
สามตัวโล
เอาเอา
แม่นวะ
ม้วนม้วนนั่นยังรอดไปอยู่ได้เดียว
นี่ครับ
คือมีแต่ใส่ใหญ่ได้
บ่
ผมจะถ่ายดูว่าปลาตัวนี้
ไดมา
อ๋อ
เมื่อวานอยู่หันมีแต่ใส่ใหญ่เลย
ใช้เวลาปลดนานเท่าไหร่
แต่ว่าม้วนม้วนเฮาเห็นฟูนบ่เห็นพ่อโตเลย
ปลาตัวเดียวนะครับใช้เวลาปลดตอนนี้ปลาไปหนึ่งนาทีแล้วนะครับ
โอ้
นี่คือใส่งามเด่น แต่ว่าใส่ที่ฟูมื้อเช้านี่บ่เห็นเลย
อ่าหนึ่งนาทียี่สิบวิครับ
ยังรอดอยู่
น่าสนครับน่าสน
เอาแล้วครับ ปลาตัวเดียวนะครับตอนนี้ปลาหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ
แล้วบางนี้เฮาก็สิมาเอาอีกคือเก่าเด้ครับ
มองหาคนเชียร์อีกแล้วโอ้โหอ้าวหนึ่งนาทีสี่สิบวิครับปลาตัวเดียว
นี่มันทันแล้วนะ
หนึ่งนาทีสี่สิบวิ
<laughs>
<laughs>
โอ้